ไหน ไหนอาจารย์ปุ๊หันว่าโทรมาว่าน้องมิวมาหา
นี่เด้นี่น้องมิวนี่
โอ้ดีน้องลามานั่งยังอยู่มือแถมาสวัสดีครับสวัสดีจะทีมงาน FC จอห์นนี่มือเปล่า FC รถแห่คุยเสียก FC เสียปุ FC เจลินและ FC ทีมงานคุยเสียกและ FC น้องมิวโอ้วันนี้รู้ไหมไอ้สอครับลูกเขาบ่เคยพอหน้ากันเลยนี่ เออ เอาเก้าอี้บ่เปียกนี่บ่ สาธิตมึงไปใส่มาเบิดมือกูก็ไปหน้ากูว่าเขาซาวมึงตาย โอ้มึงยังนั่งอยู่ตัวนี้ โอ้ยเอ้ย นั่งนั่งหลานั่งนั่งนั่งไอ้ ครับ ใช่ล่ะกล้องไหนเอากล้องไหนกล้องนี้เนาะ
กล้องนี้เลยค่ะ กล้องนี้เลยจ้ะ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับเป็นการพบกันครั้งแรกของจอห์นนี่มือปราบกับน้องหมิว มือนะคนจังหวัดใดน้องหลา
อุบล
อุบลอำเภอไหน
อำเภอตะการ
ตะการเนาะตะการพืชผลบ่กะไอจอห์นนี่ก็เห็นในโซเชียลคือกันที่พี่ปุกับพี่ลินเพิ่น เอาหนูมาร่วมงานเนาะอันดับแรกพี่ชื่นชมแต่ก็บ่เคยได้สัมผัสแล้วบ่เคยร่วมงานกันกะ สั่งงานผ่านอาจารย์ปุอาจารย์เจลินอยู่ตลอดนั่นแหละ กะเห็นน้องเพิ่นตั้งแต่มือแรกครับ โชคชะตาฝ่าลิขิตครับ มาโดยการ นี่แหละครับคนเฮาบ่ซ้ำคนเฮาชีวิตมันแตกต่างกันนะครับน้องๆเขาก็มาจากการเข้ามาโดยมาขายลำโพง ครับคือจังวุฒิกาฬสินธุ์นะครับวุฒิกาฬสินธุ์กับเขามาโดยที่ walk in เขามาในสไตล์แบบพเนจรมานี่กับพเนจรมาครับนักร้องสาวพเนจรคือกันมาขายลำโพงเพิ่นก็มีอาชีพ ขายเป็นเซลล์ขายเครื่องเสียงลำโพงนะครับเนาะเมื่อนั้นแต่ผมมาอยู่ผมไปภารกิจมุกดาหารจำได้ก็มีทีมงานน้องนุงอยู่บริษัทต้อนรับน้องกันเมื่อนั้นได้ร้องเพลงให้ไอ้เพิ่นฟังแม่นบ่
ค่ะเพิ่นว่าถ้าอยากขายก็ต้องร้องให้ฟัง
นี่เลยร้องให้ฟังว่าดิอ๋อ ก็ถือโอกาสดีที่ก่อนอื่นพี่จอนนี่ขอบอกต่อหน้า FC พี่จอนนี่ที่กำลังชมคลิป นะ อันดับแรก บุญคุณหนูลืมบ่ได้คือพี่ปุกับพี่ลินเด้อพี่จอนนี่เนี่ยแค่อยู่อันดับหลังเพราะมือนั่นคันไอ้ปุกับพี่ลินเพิ่นบ่ เอิ้นหนูมาอีก หรือเพิ่นบ่ให้โอกาสหนูพี่จอนนี่ก็คงจะบ่ได้มีโอกาสได้ สัมผัสกับคลิปสนุกสนานและความน่ารักและเสียงเพลงอันไพเราะจากหนู ต้องขอบคุณบุญคุณเพิ่นนะส่วนพี่จอนนี่กะสิเอาความเป็นจอนนี่มือปราบเอาชื่อเสียงพี่จอนนี่มาคอยผลักดันหนูต่อไป แต่แผนการทำงานพี่กับพี่ปูพี่ลินก็คุยกันโดยตลอดเนาะกะตอนนี้หนูกะถือว่าสอบผ่านเข้ามาเป็นนักร้อง แต่เข้ามาศิลปินมันมีหลายบทว่าหลายบทเรียนที่ต้องเป็นขั้นตอนที่หินมาสู่เข้ามาเป็นศิลปินนะน้องเด้อนักร้องอ้ายก็เป็นนักร้อง10 ล้านวิว20 ล้านวิวอ้ายก็เป็นแต่อ้ายบ่เป็นศิลปิน การจะเป็นศิลปินมันมีองค์ประกอบ 1 2 3 4 5 และการที่เป็นนักร้องดังจนมาสู่ศิลปินดังมันก็มีองค์ประกอบ 1 2 3 4 5 ค่อยๆไต่ระดับ จำไว้อันดับแรกเรื่องความกตัญญูบุญคุณคน คนเฮาให้ฮู้ว่าที่ไปที่มาของคนว่ามันเป็นจังไดเช่นกันคือหนูได้มีโอกาสมาร่วมงานพี่ปุ๊กับพี่ลินเพิ่นเป็นคนดีเพิ่นเป็นคนน่ารัก เป็นคนที่อัธยาศัยดีมีน้ำใจเพิ่นกับพี่จอนี่ก็ซ้ำคนเดียวกัน เนาะมีหยังกะสัมพันธ์พี่ปุ๊กับสัมพันธ์พี่จอนี่ดีใจได้มีโอกาส ก็วางแผนต่อจากนี้ไปนะครับพี่น้องครับน้องมิวก็ถือว่าได้มาร่วมงานกับโคยเสียกเรคคอร์ดนะครับโดยผ่าน ให้พี่ปูกับพี่ลินเป็นผู้จัดการเป็นคนดูแลน้องเพิ่นนะครับเนาะ ในส่วนของแผนงานมอบหมายให้ผู้ดูแลศิลปินเป็นพี่ปูพี่ลินเพิ่นไปแต่หนูก็สังกัดกับพี่จอนนี่นะครับเนาะกสิยิ่งใหญ่ไปนำกันม่วนไปนำกัน วาสนาคนเนาะน้องล่ะผาลามันบ่คือผาเมดเนาะบักบางบักสแต็กได้เราย่างกับว่าของแต่ร้องเพลงเป็นล้านวิวก็มี <laughs> สวยอีหลีแนวนั้นก็มีร้องเพลงเป็น10ล้านวิวก็มีแต่หันร้องเพลงเจ้าของบ่ได้ก็มีจังซั่นนะน้องล่ะเพราะฉะนั้นแล้วกระแสละทุกอย่างมันอยู่ที่วาสนานำผ้าบุญผ้าบุญมาวาลาทรงนะน้องหลาเนาะพี่จอนนี่พี่ปุ๊พี่ลินกะสิสนับสนุน ต่อจากนี้ไปก็เดี๋ยวสิมอบหมายให้พี่ปุ๊ cover หนูไปเรื่อยๆมีโอกาสได้ขึ้นรถแห่กับพี่เพิ่นก็ไปซอยพี่เพิ่นเนาะขึ้นรถแห่สร้างกระแสสร้างชื่อเสียงจังไหนต้องฝากเลยนะครับผมสอบถามอาจารย์ปุ๊เจลินมาแล้วว่าน้องเพิ่นเป็นคนกตัญญูเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่หูจักคว่ำเป็นคนที่น่าสนับสนุนผู้หนึ่งเป็นคนสู่ชีวิตขายลำโพงถึงได้มาหูจักอาจารย์ปุละอาจารย์ปุได้มาพอผมมือนี้นะครับเนาะ ผมกฐานะผู้หนึ่งที่เคยให้โอกาสคนมามากมายผมก็ฝากพี่น้องผมละกันครับทุก FC ทุกพีทุกน้องทุกอ้ายทุกซ่ายเถ่าพ่อเถ่าแม่นี่คือน้องสาวหล่าคนอุบลบ้านเดียวกันกับผมอำเภอตะการพืชผลฝากไว้ได้นะครับกับผลงานต่างๆต่อจากนี้ไปให้อุ้มสู้ให้ดันให้อยู่ให้ดันซื่อจันกับดันผม สู้ผมเลยนะครับเด้อผมสิสอนเขาสิปลุกปั่นเขาให้เขาเป็นคนน่ารักให้คนดีเป็นคนกตัญญูเป็นคนหูจักคว่ำ ส่วนผลงานต่างๆสิดีหรือบ่ดีต่อจากนี้ไป โตผมและตัวอาจารย์ปุตัวอาจารย์ลิ่นและน้องเขาสิพัฒนาให้มีคุณภาพต่อๆไปสุดท้ายนี่ อ้ายอยากฟังจากน้ำเสียงสดๆจากหนูจักหนึ่งผลงานเพลงอันนี้ให้อ้ายฟังเลยนะ ไอ เพลง สาวอุบลสาวอุบลรอหลักน้อยหนึ่งเสียงทวงสัญญานี่เอาดิ สดๆดิก่อนปิดคลิป
จำได้เนี่ย เสียงพวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลัง จากฝั่งน้ำม
โอูเคมวนครับมวนครับและขออีกสักนิดหนึ่งตอกมัดใจเลยดิ
ล
นั่งก็ซอย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วกูย่านฝนตกห้ามกูอีก <laughs> ครับสุดท้ายนี่ครับกุศลผลบุญที่ผมสั่งรอยยิ้มที่ผมสั่งมาความสุขที่พวกท่านเคยได้ยิ้มได้หัวจากผมนะครับเนาะจากทีมงานของผมน้องนุ่งของผมฝากน้องสาวหล่าสังกัดค่อยเสียกเรคคอร์ดคนใหม่ภายใต้การดูแลของอาจารย์ปู่และเจลินเด้อครับเด้อน้องหล่าเด้อฝากเป็นกำลังใจให้น้องสาวหล่าผมคนนี้กับผลงาน master อาจเร็วๆนี้อาจจะเป็นการ featuring ระหว่างพระเนจรน้ำกันก็ได้ระหว่างวุฒิกาลสินธุ์บักนั้นกับพระเนจร สาวนี่กับพระเนจรก็มาขายลำโพง เป็นนักร้องสู่ชีวิต featuring กันก็ได้ เป็นไปได้เบิร์ดครับ หรือจะให้ featuring กับสาธิตตายตำก็เป็นไปได้เบิร์ดแผนการของนายห่าง แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมถ่ายทอดออกไปผ่านคลิปนะครับก็เพียงเพราะอยากให้พี่น้องเฮาได้มีรอยยิ้ม มีความสุขในภายใต้ภาวะสถานการณ์บ้านเมืองที่มันมีแต่ความตึงเครียดนะครับเนาะขอทุกท่านพบแต่ความโชคดีครับผมและน้องหมิวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีสวัสดีแม่ นี่ก็มาหาเราพุ่นนะ
สวัสดี <laughs>